คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทอง ปีแห่งโชคลาภ ขอให้ เอฟ ซี ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ทุกๆท่าน รวยรวยเฮงๆ รับโชครับทรัพย์ ทุกๆงวด ตลอดปีนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกของงวดนี้ แล้วก็เป็นงวดแรกของปี พร้อมจัดเสิร์ฟสำนักเด็ดๆ อาจารย์นอตตี้ แอดใต้ฟ้า และแอดสุดปัง แต่ก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับสำนักดังอาจารย์นอตตี้ ผลงานล่าสุดก็เข้าเลขวิ่งสี่ แล้วก็เข้าเลขสองตัว สี่สี่ มาบนฟ้านะคะ สำหรับสถิติทั้งหมด สิบ งวด เลขวิ่งก็มาทั้งหมด เก้า งวด เลขสองตัวมาวิน หก งวด และงวดนี้อาจารย์นอตตี้ก็ให้มาก่อนใครเลยค่ะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับใบแรกอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลขเก้า เลขมงคลมี เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ กับ เก้าสาม สำหรับใบที่สองก็รูดเก้าเหมือนกันค่ะ เลขสองตัวมี เก้าเจ็ด เก้าหก กับ เก้าสอง ให้เน้นสุดๆเม็ดเดียว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า และเลขสามตัวก็มี เก้าหนึ่งเจ็ด กับ เก้าหนึ่งหก มาดูกันว่างวดนี้อาจารย์นอตตี้จะพาเราปังๆในงวดนี้อีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาต่อกันด้วยแอดใต้ฟ้า ผลงานสองงวดล่าสุด สิบหก ธันวาคม ให้ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับ ล่าสุดงวดที่ผ่านมา สามสิบ ธันวาคม ให้เลขวิ่ง เลขสี่ ก็เข้าเลขสี่นะคะ สำหรับสองตัวไม่มานะ สถิติทั้งหมด แปด งวด เลขวิ่งก็มาทั้งหมด เจ็ด งวด สองตัวจับคู่เข้า สี่ งวดนะคะ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม แอดใต้ฟ้าให้รูดเก้า คู่เด่นที่ให้มามี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก กับ เก้าเจ็ด เลข เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก กับ เก้าเจ็ด ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ มาดูกันว่างวดนี้ แอดใต้ฟ้าจะทำผลงานเด็ดๆในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันด้วยแนวทางของแอดสุดปัง สถิติ สาม งวด หนึ่ง ธันวาคม เข้าเลขเก้าและเข้า เก้าเจ็ด บนฟ้าเป๊ะๆ สิบหก ธันวาคม ให้อัดเจ็ดและให้ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ก็มาบนฟ้าเป็นตัวกลับ ล่าสุด สามสิบ ธันวาคม เข้าเลขสี่ เลขวิ่งนะคะ สองตัวไม่เข้านะ ผลงาน สาม งวด เลขวิ่งเข้าทุกงวด จับคู่เข้า สอง งวดค่ะ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม แอดสุดปังให้อาจเก้า สามตัวเม็ดเดียว หกเก้าเจ็ด สองตัวมี เก้าศูนย์ เก้าหก กับ เก้าเจ็ด เก้าหก กับ เก้าเจ็ด ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ สำหรับ เก้าศูนย์ เก้าหก กับ เก้าเจ็ด ก็ตรงกันเป๊ะๆกับแอดใต้ฟ้า ก็ชนเด่นเลขเก้าทั้งสามสำนักเลยนะคะ มาดูกันว่าเลขเก้าจะมาไหม ก็ขอให้แอดสุดปังกลับมาปังต่อในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ